สวัสดีค่ะ กิฟหันษากาหันซิปนะคะ รุ่นแจน สองพันสิบสี่ ค่ะ ตอนที่ได้คอนะคะ รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกสิ่งที่เราได้ทำไปเนี่ย เราประสบความสำเร็จแล้วจากความตั้งใจของเราค่ะ ค่ะ ก็ขอบขอบคุณอาจารย์อุ้มมากนะคะ ที่ ช่วยให้แนวคิดแนวทางให้กิฟเนี่ยได้มีโอกาสในวันนี้ค่ะ ที่ได้ Air Asia ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปลานะคะ สิริพรชูกับวิโรจน์ วิงรุ่น สามสิบสี่ ค่ะ หลังจากที่ได้ call แล้วทำอะไรไม่ถูกร้องไห้เลยค่ะ ดีใจมากๆนะคะที่ที่มาถึงวันนี้แล้ว หลังจากที่เพื่อนๆทุกคนทิ้งปลาไปบินหมดแล้วค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะสำหรับทุกอย่าง แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นทั้งแรงผลักแรงดันนะคะ ให้ปลาสมัคร แล้วก็ได้ Air Asia วันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะณัชชาสุภาโขง ชื่อเล่นชื่อแอมค่ะ วิงรุ่น สามสิบเจ็ด ค่ะ หลังจากได้รับคอนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ น้ำตาไหลเลย รีบโทรบอกแม่บอกพ่อบอกทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะโทรมาค่ะ ก็อยากจะฝากขอบคุณอาจารย์อุ้มค่ะ เพราะว่าอาจารย์อุ้มเป็นบุคคลที่สำคัญมากที่ทำให้แอมมีวันนี้นะคะ แล้วสายนี้ก็เป็นสายที่สองแล้วค่ะ ทุกสิ่งที่อาจารย์สอนนี้เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์อุ้มอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไดมอนด์นะคะ สกาวเลิกสสาร อยู่วิง Weekday รุ่นที่ สามสิบหก ค่ะ ความรู้สึกตอนที่ได้รับ call นะคะ ก็คือตื่นเต้นมากเลย ไม่คิดว่าจะได้ แล้วก็นึกถึงอาจารย์อุ้มเป็นคนแรกเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีอาจารย์อุ้มก็คงไม่ได้ call แน่นอนค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์อุ้มแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ ที่ให้หนูได้มีวันนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มาเรียนที่นี่ก็คงไม่ได้แอร์เอเชียแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพีทวงศกรเนาแก้วนะครับ เรียนวิงรุ่น July สองพันสิบสี่ นะครับ คือตอนแรกเนี่ยเขาโทรมานะครับจาก Air Asia แต่ผมไม่ได้รับสายนะครับ วันนั้นติดประชุม และทีนี้เนี่ยก็เลยร้อนใจก็เลยโทรกลับไปตอนวันจันทร์นะครับ และทีนี้เนี่ยปรากฏว่าเขาตอนแรกเขาหาชื่อไม่เจอครับ เขาก็เลยถามหมายเลข ผมก็เลยบอกหมายเลขไปจนพี่เขาหาเจอครับ ตอนนั้นก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าเอ้ยมันมีชื่อเราอยู่จริงๆนะครับ หลังจากนี้ก็ฝากถึงอาจารย์อุ้มนะครับว่าขอบคุณมากนะครับสำหรับคำแนะนำดีๆทุกอย่างนะครับ แล้วก็เสียงอาจารย์อุ้มจะตามหลอกหลอนผมไปตลอดเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อธนนท์คงสมพงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อสแน็คครับ เรียนวิงรุ่น สามสิบสอง ครับ ครับผมความรู้สึกที่ทราบว่าผ่าน Air Asia รอบ final นะครับ ก็คือตกใจมาก ๆ เพราะว่าตัวเองอะ mem เบอร์ของบริษัท Air Asia ไว้ แล้วคือคิดว่าเขา call หมดไปแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าเพิ่งได้รับ call เนี่ยตอนรู้ก็เลยแบบเหมือนตกใจและช็อกมาก ๆ เลยครับที่ได้ แล้วก็ดีใจมาก ๆจำวันไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาบอกว่าให้ไปตรวจร่างกายวันที่เท่าไหร่ ครับผมตั้งแต่ที่ได้มาเรียนที่นี่ก็คือรู้สึกดีมากๆ ได้เพื่อนดีๆหลายคนมากๆที่มีความฝันเดียวกัน แล้วก็อยากขอบคุณอาจารย์อุ้ม และอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษทุกคนนะครับ ที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อใหม่พัชราค่ะ อยู่วิงรุ่น สามสิบแปด ค่ะ ค่ะ ตอนที่ได้รับ call นะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอนนั้นกำลังดูเทนนิสแกรนด์สแลมที่ออสเตรเลียค่ะ ดูใน YouTube ค่ะ แล้วก็แบบอยู่ดีก็กรี๊ดขึ้นมาเพื่อนก็ตกใจค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ รู้สึกขอบคุณอาจารย์อุ้มมากเลยค่ะ คือตอนแรกไม่ตั้งใจจะสมัครสายนี้เลยค่ะ แต่อาจารย์บอกว่าให้ไปสมัครสายนี้ แล้วก็ไม่ต้องบอกเขาว่าเราไม่เปรี้ยวค่ะ ก็พยายามทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็สิ่งที่อาจารย์สอนตอนเรียน intensive ก็ตรงมากเลยค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
สวัสดีครับ ผมทิติพลสุนทรอนันตกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่ออุจีนะครับจบคอร์สวิงปี สองพันสิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมครับ ความรู้สึกตอนที่ได้ call จากแอร์เอเชียนะครับก็คือตอนนั้นยังหลับอยู่เลย แล้วเขาก็โทรมาปุ๊บก็ตื่นเต้นหายใจไม่ออก <laughs> ก็ใจเต้นรัวๆ แต่ก็โอเคครับ ก็คือใช้สติและฟังคำคำอธิบายของเขาว่าต้องทำอะไรบ้างเมื่อไหร่ แล้วก็ดีใจก็แจ้งให้พี่สาวกับครอบครัวทราบครับ ทุกคนก็ดีใจด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่สอนให้คำแนะนำดีๆ แล้วก็ให้เคล็ดลับต่างๆ ที่มีความรู้แล้วก็มีประสิทธิภาพในการตอบคำถามทำให้ได้มาถึงจุดๆนี้ แล้วก็ฝากถึงโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนที่ดีมากๆที่หนึ่งเลยที่เป็นก้าวหนึ่งที่ทำให้เราสู่ความสำเร็จครับผมขอบคุณมากครับ